สวัสดีครับสมพร Channel ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะนำเรื่องราวของ พระอาจารย์ชัยชนะนะครับ ในการนะครับแปลปริศนา ตัวอักษรนะครับ ปริศนาตัวอักษรนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งนะครับให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปริศนา นะครับถ้ามองเป็นตัว หนังสือนะครับตัวอักษรนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนนอหนู นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสอเสือนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นเหมือนตัวเลขนะครับเป็นเลข คล้ายๆเลขสามนะครับ แต่ปริศนานี้นะครับผมจะ แปลทีละตัวนะครับ ผมจะแปลทีละตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาแปล ปริศนาตัวแรกนะครับตัวแรกกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับ แปลแล้วนะครับพร้อมสรุปให้เลยนะครับ แปลแล้วสรุปให้เลยนะครับ จะสังเกตว่านะครับ จะมีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น ศูนย์ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามองมาแนวนี้นะครับแนวนี้ปุ๊บมานี่ ก็จะเป็น จะเป็นสองนะครับ ก็จะเป็นสอง แต่ในทางเดียวกันถ้ามองมาทางนี้นะครับก็จะเป็นหกนะครับ เป็นหกนะครับ หกหรือเก้าก็ได้นะครับนี่นะครับ หกหรือเก้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวอักษรแรกนะครับ ผมก็จะสรุปให้นะครับ ตัวอักษรแรกสรุปให้ไปเลยนะครับ แต่เก้ากับหกนี้ก็ ก็ก็น่าลุ้นนะครับเป็นความรู้สึกรู้สึกของแอดเหมือนกันนะครับ แต่ดูแล้วนะครับอักษรแรกนี่จะมีหก หกอาจจะเบิ้ลก็ได้นะครับ อาจจะมีหกหกเบิ้ลมานะครับ หกหกเบิ้ลมา เดี๋ยวสรุปไปเลยดีกว่านะครับสรุปไปเป็นนะครับ ก็สรุปมานะครับ ก็จะเป็นนะครับ มีหกหกนะครับก็จะให้มานะครับก็จะมี ศูนย์ สองนะครับ ศูนย์ สองหรือ หก เก้านะครับ หก เก้านะครับ แล้วก็นะครับ เป็น หก เก้า สองก็ได้นะครับ นี่นะครับ หรือนะครับ สอง ศูนย์ก็ได้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาจับตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจกันเลยนะครับตัวเลขที่น่าสนใจนะครับสำหรับ S ก็จะ เป็นตัวนี้นะครับ หกเก้านะครับ แล้วก็หกหกก็น่าลุ้นครับหกหกก็น่าลุ้นนะครับ ตัวนี้ก็น่าลุ้นครับ นี่นะครับ ตัวอักษรแรกนะครับผ่านไปนะครับ นี่นะครับสรุปให้แล้วนะครับ ตัวอักษรแรกผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูตัว ตัวที่สองกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนตัวสอเสือนะครับ ตัวนี้นะครับถ้ามองดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นสี่นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น เก้านะครับ ดูนะครับเก้าหรือหก หกก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ นี่ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นเจ็ดนะครับ มัน มันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่แต่ทุกท่านจะมองยังไงนะครับ แต่แอดมอง มองเห็นเป็น เหมือนตัวนี้เลยนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวแอดสรุปให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สรุปให้เลย ครับ ก็จะมีนะครับสี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดนะครับ แล้วก็ เก้าหก เก้าหกนะครับ ก็ จะมาตรงกับตัวนี้นะครับเก้าหกนะครับ ดูนะครับนี่ นี่นะครับ จะมาตรงกับตัวอักษรแรกนะครับ ที่เหมือนนอหนูนะครับ นะครับ ตัวนี้แอดจับคู่ให้ก่อนนะครับ จับคู่ให้ก่อน นะครับ ครับ เดี๋ยวนะครับตัว จะสังเกตว่าตัวนี้นะครับ จะมาตรงกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาตรงกับนอหนูนะครับ นี่นะครับ เก้าหกหกเก้านะครับ ตัวนี้นะครับก็ให้ที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ ก็จะมี นี่นะครับ เก้าหกเจ็ดนะครับ แล้วก็นะครับ หกสี่นะครับ ครับ สรุปออกมาได้ดังนี้นะครับ ตัวอักษรที่สองนะครับ ตัวอักษรที่สอง นี่นะครับ อักษรที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นตัวที่สามนะครับ ถ้ามองอย่างนี้นะครับก็แปลตรงๆไปเลยนะครับเป็น นี่นะครับ ก็จะเป็นนะครับเป็นสามก็ได้นะครับนี่ แต่ตรงไปเลยนะครับสาม ถ้ามองอย่างนี้นะครับถ้ามองอย่างนี้ก็ สองก็เป็นได้นะครับสองก็เป็นได้นะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ การมองเห็นของแต่ละคนนะครับนี่ ครับ ถ้าตัดครึ่งนะครับตัดครึ่งตัดครึ่งนี้นะก็จะเป็นนะครับอ่าศูนย์ศูนย์นะครับนี่ ศูนย์ศูนย์ อืม ถ้ามองมาทางนี้นะครับทางนี้ก็น่าจะเป็น เป็นเจ็ดก็ได้นะครับแอดว่านะครับนี่ เจ็ดที่ไม่มีหัวนะครับ เจ็ดที่ไม่มีหัว นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้แนวแอดสรุปให้เลยนะครับ สรุปให้ก็จะมีนะครับเป็น เจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ก็แล้วกันนะครับหรือนะครับก็ศูนย์ศูนย์ก็อาจจะมีนะครับ แต่ศูนย์ศูนย์นี้เป็นเลขเบิ้ลที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ค่อยออกบ่อยเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ แต่สามสองนี้ก็น่าสนใจทีเดียวครับสามสองนะครับ นี่ครับเป็นเป็นตัวเลขที่ที่น่าลุ้นนะครับแล้วก็เจ็ด สามสองนะครับ หรือว่าสองสามนะครับ เจ็ดสองก็เจ็ดสองก็น่าดูนะครับนี่ เอาละครับ เดี๋ยวแอดมาสรุปให้เลยนะครับสรุปตัวที่สามนะครับ ตัวเลขที่น่าลุ้นนะครับตัวที่สามนะครับ ก็เป็นนะครับสองสามนี่นะครับแล้วก็เจ็ดสอง นะครับ เจ็ดสามสองนี่ก็ก็น่าลุ้นนะครับ นี่นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ เป็นนะครับแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่นะครับในงวดวันที่ หนึ่งนะครับเมษายนนะครับ เมษายนหกสี่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับกดลูกกระดิ่งนะครับ สั่นเตือนไว้เลยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กดติดตามนะครับ สิบนิ้วนะครับขอนมมือ ยืดยาวนะครับ กล่าวคำว่า ขอบคุณ นะครับและสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ